ช่อง JK Jackie Channel สนับสนุนโดย Suzuki Carry Drive Your Dream เคียงคู่ทุกธุรกิจรับส่วนลดพิเศษสูงสุด สามหมื่น บาท พร้อมผ่อนเพียงวันละ สองร้อยยี่สิบสอง บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki ก่อนจะเข้าเรื่องวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ ชนะอียิปต์ไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับก็เป็นการประเดิมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับที่เราเป็นเจ้าภาพ นัดต่อไปเจอกับสวีเดนในวันพรุ่งนี้นะครับติดตามให้กำลังใจกันได้ในทุกๆแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียซึ่งกระแสวอลเลย์บอลก็ยังคงอยู่คู่กับวงการกีฬาในบ้านเรานั่นเองนะครับ เกริ่นนำวันนี้ก็แน่นอนเบื้องหลังเชลซีออกฟอร์มถล่มเละเลย ห้าต่อหนึ่ง แต่ว่ามีข่าวร้ายเกิดขึ้นก่อนเกมนะครับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนเชลซีก็น่าจะทราบดีก็ทำให้เชลซีกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ทุกคนก็เฝ้ามองบาเยิร์นมิวนิกครับโอ้โหจัดไลป์ซิกไปหกเม็ดนะครับแฮร์รี่เคนแฮตทริกโอ้โหโชว์ฟอร์มกันอย่างยอดเยี่ยมตลาดซื้อขายนักเตะ ก็ยังคงเดินหน้าต่อเนื่องนะครับเหลือเวลาอีกสัปดาห์เศษๆนะครับก่อนที่จะปิดตลาดในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับทั้งหมดนี้ติดตามอ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือแมนซิตี้กับสเปอร์ วันนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ติดตามพรีวิวได้นะครับทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมฟุตบอลนะครับเปิดฤดูกาลแล้วคุณผู้ชมสายบอลเชียร์บอลกันเมื่อคนเอ่อเมื่อคืนนี้ใครที่นอนดึกนะครับแล้วก็ต้องตื่นในสายหน่อยก็ผมมีตัวช่วยนะครับ แนะนำกันทุกวันเลยครับ Innobic Multi B Amino Plus วิตามิน B รวม Plus Taurine และกรดอะมิโนนะครับ ทานแล้วคุณผู้ชมก็ไม่ล้า ไม่เพลียสดชื่นมี energy นะครับเพราะวิตามิน B รวมนั่นเอง บี หนึ่ง และ บี สิบสอง เต็ม max ตามมาตรฐานของอย. Plus ทอรีนเสริมสร้างการทำงานของสมองและระบบประสาทนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม โปรโมชั่นราคาพิเศษเฉพาะ JK Jackie Channel ลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อ Innobic Multi B เพียงกรอกโค้ด อินโน เจ เค หนึ่ง ห้า พี โปรโมชั่นแบบเซ็ตตัวช่วยเชียร์ทีมโปรดจับคู่ซื้อ Innobic Multi B Amino Plus และ Innobic Lutein Bilberry Plus ตั้งแต่ สอง ขวดขึ้นไปลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรอกโค้ด อินโน เจ เค สอง ศูนย์ พี ช่องทางสั่งซื้อทาง Shopee Lazada ในคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชม เริ่มที่สรุปข่าวซื้อขายกันก่อนนะครับ ก็เรื่องของอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยความชัดเจนล่าสุดก็ใช้คำว่าก็ยังไม่ชัดเจนก็ยังคลุมเครือ อิซัก ยังไม่ได้ซ้อมกับทีมนะครับเอ็ดดี้ฮาวก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า อิซักยังเป็นนักเตะของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตามสัญญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยอมรับว่าถ้าเขาอยากจะกลับมาเล่นกับทีม อันนี้มันน่าสนใจนะครับพูดประโยคนี้เขาอยากจะกลับมาเล่นกับทีมทุกคนพร้อมอ้าแขนต้อนรับ ทุกคนพร้อมที่จะ ยอมรับอิซาก อืมมันยังไง ถ้าเขาอยากจะกลับมาเล่นกับทีมแล้วยังไงตอนนี้ถ้าเขาไม่กลับมาเล่นแล้วมันจะยังไงต่อไปนะครับข้อกฎหมายตอนนี้ก็กำลังพูดถึงกันเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือถ้าหากว่าอิซาก ทำหนังสือขอย้ายทีม ขึ้นมานะครับในระหว่างที่มีสัญญาอยู่ในระหว่างที่สัญญาเหลืออยู่ อิซักก็จะสูญเสียเงินโบนัสนะครับ เงินเขาเรียกว่า royal fee นะครับ จากสโมสร ก็เป็นก้อนใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าเขาจะทำเช่นนั้นแต่อย่างไรก็ตามก็อยู่ที่นิวคาสเซิลว่าจะมองปัญหานี้ไปในทางไหนนะครับ คือลอมชอม ขายออกไปนะฮะ หรือว่าจะเล่นไม้แข็งโอ้โหมันคือตอนนี้บอกเลยว่ามันมันดูยากนะครับดูยากสถานการณ์นะตอนนี้เอาง่ายๆคืออิซัก ซ้อมคนเดียวไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมแล้วเดี๋ยววันจันทร์เจอลิเวอร์พูลอืมนะ สนุกแน่นอนนะครับเรื่องอิซักก็ยังต้องตามติดกันทุกวันนะครับวันต่อวัน ต่อมานะครับเรื่องของนอตติงแฮมฟอเรสต์ เจ้าป่านะครับซึ่งได้เล่นฟุตบอลยูโรปยูโรปาลีกแบบส้มหล่นนะฮะหลังจากที่คริสตัลพาเลซแชมป์เอฟเอคัพโดนปรับตกไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกเพราะเจ้าของเดียวกันกับโอลิมปิกลียงนั่นเองฟอเรสต์ยืมตัวดักลาสลุยครับ มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติบราซิลซึ่งเคยเล่นในแอสตันวิลล่ามาจากยูเวนตุสยืมปีหนึ่งเลย นะครับตอนนั้นวิลล่าขายกับยูเว่ไปห้าสิบล้านปอนด์นะครับแล้วก็เล่นอยู่ในเกาโชก่อนที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จะซื้อมาเสริมไม่ซื้อนะครับยืมตัวมาหนึ่งปีสัญญานะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมศักยภาพของฟอเรสต์แล้วก็ต่อเนื่องด้วยข่าวฟอเรสต์นะครับคุณผู้ชม นูโน่ซานโตเอสปริโตนี่มีโอกาสจะโดน ปลดนะครับออกจากตำแหน่งเนื่องจากเริ่มมีปัญหา กับทางด้านเจ้าของทีมมารินากิสจากกรีซนะครับเจ้าของทีมนักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวกรีซซึ่งไม่ค่อยพอใจ แล้วก็ นูโน่เองก็ไม่ค่อยพอใจทีมเพราะว่าตอนนี้เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนูโน่ไม่ได้มีส่วน จิ้มจะเอาใครหรือจะขายใคร เป็นการทำงานโดยผู้บริหารทั้งหมดเลยเขามีหน้าที่คุมทีมซ้อมอย่างเดียว แล้วก็วางแผนแข่ง เท่านั้นเองครับนี่เกมแรกเนี่ยเอาชนะอย่างสวยๆมานะครับสามต่อศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนจะไม่มีอะไรในกอไผ่แต่ว่านูโน่เขาให้สัมภาษณ์เขายอมรับนะครับอืม ว่า มันมันมีข่าวลืออะไรพวกนี้ออกมานะครับเขาก็เลย รู้สึกว่ามันก็ต้องบริหารต้องจัดการกับประเด็นเหล่านี้แต่ทุกคนก็มองว่าการที่เขาไม่มีบทบาทในการซื้อขายนักเตะนะครับมันทำให้ นูโน่ซานโตเนี่ยน่าจะ เอ่อ เรียกว่า ไม่พอใจนะครับกับเจ้าของมารินากิสซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อก่อนเปิดฤดูกาลก็ไปแต่งตั้งเอดู อดีตผู้อำนวยการกีฬาอาร์เซนอลมาทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการ กีฬาระดับ นานาชาติของฟอเรสต์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่มันทำให้มันเป็นปมแห่งความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มีข่าวว่านูโน่ซันโตมีโอกาสโดนปลดเอาถ้าปลดเขาคุณจะเอาใครเขาทำงานตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วคงจะเห็นนะครับว่ามารินาคิสกับนูโน่ ซานโตที่เสมอกับเลสเตอร์ สองสอง เนี่ยนะเขาลงไปในสนามเลยนะบอลนำ สองศูนย์ เสมอได้ไงนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก่อนจะไปเข้าเรื่องของเชลซีกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดว่าทำไมถล่ม ห้าต่อหนึ่ง ขอแนะนำตัวช่วยนะครับ นี่คุณผู้ชม Innobic Multi B Amino Plus วิตามิน B รวม Plus ทอรีนและกรดอะมิโน ทานแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับมี Energy ไม่ล้าไม่เพลียเพราะวิตามิน B รวม บี หนึ่ง และ บี สิบสอง เต็ม max ตามกฎของ อย. Plus ทอรีน เสริมสร้างการทำงานของสมองและระบบประสาทนะครับคุณผู้ชม โปรโมชั่นราคาพิเศษเฉพาะ JK Jackie Channel ลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อ Innobic Multi B เพียงกรอกโค้ด Inno เจ เค หนึ่ง ห้า พี โปรโมชั่นแบบเซ็ตตัวช่วยเชียร์ทีมโปรดจับคู่ซื้อ Innobic Multi B Amino Plus และ Innobic Lutein Bilberry Plus ตั้งแต่ สอง ขวดขึ้นไปลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรอกโค้ด Inno เจ เค สอง ศูนย์ พี ช่องทางสั่งซื้อทาง Shopee Lazada ในคอมเมนต์ครับ คุณผู้ชมครับมาว่ากันที่เบื้องหลังเวสต์แฮมแพ้เชลซีหนึ่งประตูต่อห้าโอ้โหอย่าง ถล่มทลายนะครับแหมแต่ว่าก็เป็นเกมที่แฟนบอลเชลซีก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนแข่งนั้น โคลพาลเมอร์ ซ้อมอยู่มีชื่อลงตัวจริงนะครับซ้อมอยู่แล้วเกิดเจ็บขึ้นมาก็เลยต้องเปลี่ยนตัวกระทันหัน ก็ส่งเอสเอวาลงมาแทนโคลพาลเมอร์นะครับมันก็เลยทำให้โอ้โหแล้วมันจะยังไงต่อเนี่ยนะครับน่าสนใจอย่างยิ่งมาดูแท็กติกผังผู้เล่นของทั้งเวสต์แฮมและเชลซีกันก่อนครับ แกรมพอตเตอร์ของเวสต์แฮมนะครับก็จัดตัวในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ แอมเมอร์เซนเป็นผู้รักษาประตูสามเซนเตอร์มีโทดิโบคิวมันและก็อาร์เกตนะครับส่วนวิงแบ็กสองข้างฟานบิซาก้ากับดิยุฟขณะที่วอร์ดพาวส์กับซูเชกเป็นมิดฟิลด์คู่กลางลูคัสปาเกต้าเป็นเบอร์สิบหลังกับโบเว่นและฟูคลุกเป็นหน้าเป้าคู่ส่วนเอนโซมาเลสกาก็ปรับแค่ตำแหน่งเดียวนั่นคือเอสเอวาลนะครับแทนโคพาเมอร์ซึ่งเจ็บส่วนผู้รักษาประตูมีซันเชสครับคุสโตชาโลบาอาดาลาบิโอโยคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับกูกูเรยาไกเซโดกับเฟรนันเดสเป็นมิดฟิลด์คู่กลางชาวเปโดรต้อง drop ลงมาเป็นเบอร์สิบอันนี้มีการปรับอีกคนหนึ่งก็คือเลียมดีแลบมาเป็นหน้าเป้าแล้วก็เปโดรเนโตนะครับนี่คือ สิบเอ็ด คนแรกของทางด้าน เชลซี เปิดฉากมาแค่หกนาทีโดนไปก่อนเลยครับโดนแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวจังหวะที่เอสเตวาลเสียบอลด้านกลางนะครับแถวแถวริมด้านขวาเหมือนจะสะกิดบอลให้เพื่อนแล้วโดนดักไว้ได้ นี่ลูคัสปาเกต้าเขาพาบอลจี้จี้มาไกเซโดก็ไม่เข้า พอถึงระยะยี่สิบห้าหลาเขายิงเลย โอ้โหยิงดีคุณผู้ชมเขาเรียกว่าลูกผีจับยัด ยิงเหมือนขุนค้อนเลยตุ้มกับทุบเข้าไป เรียกว่าแสกหน้าทางด้านโรเบิร์ตซันเชส หนึ่งศูนย์ โอ้โหเป็นการเริ่มต้นที่แฟนเชลซีก็ตกใจมัน มันเกิดอะไรขึ้นแต่พอนำแล้วทีมของแกรมพอตเตอร์ก็ถอยลงมาตั้งรับนะครับเชลซีก็บีบนะครับเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับเปิดเกมรุก นวดนวดจนผ่านไปสิบกว่านาทีสิบห้านาที ก็ไปลูกเตะมุมนะครับลูกเตะมุมนี้ครั้งแรกด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิด เอ่อกูกูเรย่าเขาไปอยู่มุมธงเขาจะเล่นไม่เล่นไม่เล่นแล้วเขาก็วิ่งมาแถวเสาแรกเปิดมา มงสะบัดแม่นมงสะบัดให้กับมาแถวแถวกรอบหกหลาชาวเปโดอยู่ตรงนั้นทิ่มเข้าไปมงเข้าไปครับ หนึ่งเท่าครับโอ้โหเท่านั้นแหละครับเรียบร้อยเลยเกมของเชลซีเดินหน้า ฆ่ามันจะใช้คำนี้ได้เป็นเกมที่ เวสต์แฮม รับอย่างเดียวนะครับ จากนั้นก็เจอเปโดเนโตยิงในกรอบเขตโทษง่ายๆแปะเข้าไปนะครับคือตอนเกมนี้เขามาอยู่ทางซ้ายนะครับคนแอสซิสต์ให้เขาก็คือชาวเปโดรครับโอ้โดดเด่นมากๆครับเกมนี้สำหรับชาวเปโดรเปิดมาแล้วก็เรียบร้อยครับนาทีที่สามสิบสี่เอนโซเฟร์นันเดสครึ่งหลังอีกสองลูกจากไกเซโดและชาโลบาเกมนี้ชาวเปโดรโดดเด่นอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชม ทั้งยิงแล้วก็แอสซิสต์ไปสองลูก ยอดเยี่ยมมากๆนะครับก็เป็น เกมที่เขาโชว์โดยไม่มีโคพาเมอร์ ก็ นี่ไงครับ มันเป็นจุดที่ทุกคนพูดถึงว่าเอ๊ะ ปีที่แล้วเชลซีเนี่ย พึ่งพาโคพาเมอร์เยอะ ในหลายเรื่องเรื่องการยิงเรื่องการแอสซิสต์เรื่องการทำเกมมันมีช่วงเวลาที่เก้านัดถึงสิบนัดเนี่ยเขายิงไม่ได้ นะครับ จอจอก็ไม่ได้นะครับมันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าเราจะยังไงต่อไปนะครับนี่นัดนี้ก็พอจะเป็นนัดที่พิสูจน์ว่าพอไม่มีโคพาเมอร์มีชาวเปโดมามาช่วยในแนวรุกมีเปโดเนโตแล้วก็แน่นอนเลียมดูแลบก็ถือว่าเป็นตัวตัวช่วยคนหนึ่งซึ่ง สู้กับกองหลังนะครับเปิดทางนะครับทำให้ชาวเปโดเนี่ยมีอิสระมากคือตอนนี้ดูเหมือนกับมาเลสกาน่าจะใช้สูตรนี้ด้วยซ้ำไปนะครับคือ เอ่อลดกองกลางลงไปคนหนึ่งนะก็จริงๆก็มีเอนโซกับไกซิโดนะแต่ว่ามีชาวเปโดมาเล่นเบอร์สิบพาเมอร์เล่นทางขวา แต่ว่าพาเมอร์นัดนี้เจ็บเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เชลซีนัดนี้โชว์ฟอร์มอย่าง top form ยอดเยี่ยมและชาวเปโดก็มีส่วนสำคัญนะครับ ตารางคะแนนนะครับคุณผู้ชมชัยชนะห้าต่อหนึ่งของทางด้านเชลซีก็ขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนนะครับใน matchday ที่สองนะครับก็ตามนี้เลยอ่า ส่วนทางด้าน บอลบุนเดสลีกากันบ้างครับบาเยิร์นมิวนิกโอ้โหไม่ไว้หน้าไลป์ซิกเลยกดไปหกลูก อืมดูผังผู้เล่นกันสักนิดหนึ่งนะครับน่าสนใจครับทีมของแวงซองกอมมานีเนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่งครับอุปาเมกาโนกับโจทันทาเซนเตอร์แบ็กคู่ไลเมอร์แบ็กขวาซานิซิชแบ็กซ้าย คู่กลางเป็นคิมิชกับกอริสกาครับคู่เก๋าเลยตัวรุกมิโอลิเซ่นาบรีและลุยดิอาส แฮร์รี่เคนเป็นศูนย์หน้าส่วนไลป์ซิกภายใต้การคุมทีมของโอเลแวนเนอร์ ก็เล่น สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูยังคงเป็นกูรักชี่อยู่เซนเตอร์แบ็กครับออวันกับลูเกบาครับ แล้วก็บากูแบ็กขวา รอมแบ็กซ้าย ชาเกอร์ ซีวาลนะครับรวมทั้งซีมอนเป็นสามกองกลางซีมอนนี่คือชาบีซีมอนมีข่าวว่าเชลซีน่าจะได้ตัวนะเดี๋ยวก็รอดูแล้วกัน บากาโยโกโอเพนดาแล้วก็ดิโอมันเดนะครับ ทีมบาเยิร์นของกอมปานีเนี่ย ใช้เวลาเรียกว่า ขึ้นเกมแล้วก็เดินเกม ยี่สิบห้า นาทีนะครับจึงปิดบัญชีทางด้านไลป์ซิกได้ในประตูแรกจากโอริเซ่นะครับแล้วก็ต่อด้วยลุยดิอาสในเวลา สี่ห้า นาทีหลังนั้นเพราะนำ สองศูนย์ มันก็ง่ายไปหมดทุกอย่างนะครับโอริเซ่ก็ยิงในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกอีกลูกหนึ่งขณะที่ครึ่งหลังเป็นของแฮร์รี่เคนล้วนๆครับ แฮตทริกนาที หกสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ และ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับสุดยอดจริงๆครับแฮร์รี่เคนอืม ก็เพิ่งเปิดตัวเกมแรกนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้ซึ่งปีนี้นอกจากจะป้องกันแชมป์บุนเดสลีกาแล้วคาดหวังกับฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับชวนผู้ชม สักนิดหนึ่งครับ partner ของช่อง JK Jackie Channel ก็คือ ซี บี ดี สารสกัดกัญชงจากธรรมชาติมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับไม่ใช่ยาเสพติดใครที่มีปัญหาเรื่องความเครียด นอนไม่หลับนะครับ Sleep Capsule นี่ครับ Sleep Capsule ช่วยคุณได้นะครับก็เลือกซื้อกันได้นะครับผ่านช่องทางที่ผมให้ไว้ในช่องคอมเมนต์หรือ ไลน์ แอด ดิฟ Jackie นะครับ ปรึกษาขอคำแนะนำแล้วก็สั่งซื้อได้ตามโปรโมชั่นชุดเริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับ oil เป็น dropper หรือแคปซูลบวก gummies นะครับคุณผู้ชมอ่าประมาณนี้อย่าลืมนะครับสนับสนุน ซี บี ดี ก็เท่ากับสนับสนุนช่อง JK Jackie Channel ด้วยนะครับ พรีวิวแมนเชสเตอร์ซิตี้กับสเปอร์ครับเช็คโปรแกรมกันสักนิดหนึ่งวันนี้นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็แข่งขันกัน หลายคู่ด้วยกันนะครับอ่าเริ่มจาก ตามเวลาที่ให้เป็นอังกฤษนะครับบ้านเราก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับแมนซิตี้กับสเปอร์บอร์นมัธกับวูฟช่วงสามทุ่มเบรนท์ฟอร์ดแอสตันวิลล่าเบอร์ลี่กับซันเดอร์แลนด์และปิดท้ายด้วยอาร์เซนอลกับลีดส์ในช่วงห้าทุ่มครึ่งนะครับ เรามาพรีวิวคู่แมนซิตี้กับทางด้านสเปอร์กันก่อนนะครับ คู่นี้เนี่ยใน สิบสอง เกมหลังสุดแมนซิตี้ชนะสเปอร์ได้แค่สี่ครั้งซึ่งเขาหมายก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ เขาเรียกว่าอะไร สู้ด้วยยากนะครับ สี่ครั้งโอ้โห สี่ครั้งแล้วแพ้แพ้ทางด้านสเปอร์เนี่ย แพ้ไปหกนะครับ คิดดูนะครับว่า ลำบากแค่ไหนในการเจอแล้วก็เป๊ปเนี่ยไม่ชนะสเปอร์ติดต่อกันสองนัดนะครับก็เป็นสถิติที่ดูไม่ค่อยดีเมื่อเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแต่ว่าส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆเนี่ยก็ แมนซิตี้เองตัวผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บก็รอฟิลโฟเดนว่าจะยังไงนะครับ ถามว่ามีจะใช้ชุด สิบเอ็ด คนแรกเมื่อเมื่อ เอ่อ นัดที่แล้วหรือไม่ที่ถล่มวูฟ สี่ศูนย์ ผมว่าน่าจะมีการปรับอีกสองตำแหน่งนะครับอาจจะตำแหน่งออสการ์บ๊อบอาจจะลองเป็นแชกี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอมามามูดอาจจะได้โอกาสลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูแต่ว่าชยานี่ไลเดอร์กับแบร์นาร์โดซินวายังเป็นแกนอยู่รวมทั้งนิโก้กอนซาเลสในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับสามคนส่วนสเปอร์ ก็ โทมัสแฟรงค์หลังจากเสียหน้ากับเอเซ่ไป ให้สัมภาษณ์บอกโอ้ใครไม่อยากมาเล่นสเปอร์ไม่ต้องมาเราต้องการนักเตะที่ต้องการเล่นให้กับสเปอร์เท่านั้นเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดคนแรก จากการบาดเจ็บล่าสุดและรวมการเรื่องโทษทางวินัยของอีฟบิซูมาเนี่ย ก็น่าจะไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากจากเกมแรกที่พวกเขาชนะเบอร์ลี่สามต่อศูนย์นะครับ โครงหลักๆก็อย่างที่เห็นนะครับโรเมโรกับฟานเดอเฟนเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กวิคาริโอเป็นผู้รักษาประตูนะครับแฟรงค์จะเล่นอย่างไรกับแมนซิตี้ผมว่าสลับครับสลับเพสแดนบนถอยมาแดนสองนะครับ ก็จะเป็นสองรูปแบบก็สู้กันตรงนี้พื้นที่ตรงกลางนะครับ ขณะที่ แมนซิตี้เองก็พยายาม control เกมเอาไว้ได้มากที่สุดแต่ Opta Stat เนี่ยเขาฟันธงไม่ใช่ฟันธงครับเขา simulation สุ่ม จากกลุ่มตัวอย่างนะครับและแมตช์แข่งขันประมาณ หนึ่งหมื่น ครั้ง ก่อนที่จะพบว่าพวกเขา ได้ตัวเลขที่แมนซิตี้ชนะ น่าจะชนะสเปอร์ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสเปอร์มีโอกาสจะชนะ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ชมนะครับคิดว่าแมนซิตี้วันนี้จะต่อเนื่องหรือไม่ก็เม้นกันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ดูฟุตบอลกันให้สนุกก็อย่าลืมใครที่มีปัญหาเรื่องความเครียดนอนไม่หลับ Sleep Capsule สามารถช่วยคุณได้นะครับเลือกซื้อกันได้ตามสะดวกนะครับตามช่องทางที่ผมให้หรือว่า ไลน์ แอท ดิฟ Jackie ทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็น oil นี่ก็ หยอดนะครับใต้ลิ้นนะก่อนนอนได้นะครับเป็นซองเป็น gummies มีชุดโปรเริ่มต้น ทางช่องทางทางช่องทาง JK Jackie Channel เนี่ยนะครับ มันมีชุดโปรเริ่มต้นแล้ว ไลน์ แอท ดิฟ Jackie สมัครกันเข้าไปขอคำปรึกษานะครับเป็นสมาชิกแล้วสั่งซื้อได้นะครับคุณผู้ชม จะช่วยแก้ปัญหาให้คุณนี่คือตัวช่วยนะครับ ซี บี ดี วันนี้ลาไปก่อนนะครับหลังเกมวันพรุ่งนี้แมนซิตี้สเปอร์อาร์เซนอลจะต่อเนื่องหรือไม่นะครับจะติดตามได้ในช่อง JK Jackie Channel วันนี้สวัสดีครับ